นะครับวันนี้เราอยู่ในแมในเกมนี้ครับใน Minecraft ครับผมได้
วันนี้วันนี้ฝนตกด้วยครับ ผมเล่นตอนฝนตกเลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็มี shulker ครับที่ผมทำแบบนี้ก็คือไอ้พวกไอ้
วิธีทำนะคะ วิธีทำ
โอ้ยากมากนะคะท่านผู้ชมที่เคารพครับ
มา
นี่ก็คือไงรู้ไหมครับ อันนี้ไอ้สีม่วงๆอันนี้ก็คือบ้านของ shulker
บ้าน
เต้
แล้วส่วนคนพวกนี้ก็คือ ส่วน
ใช้เอ็ม
ส่วน
ซี พี Master ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ใช้ ส่วนคนพวกนี้ก็คือ shulker เออ
เออเชื่อ มันเข้าบ้านมันบอกว่าอยากเข้าบ้านแล้วอ่ะ หาเลย
อ๋อ มันหายาลงหัวก็แค่ปลายาลงหัวด้วย
เออเชื่อ เตะป่าบ้านมันทำไม อ่ะวิธีสร้างอะคะวิธีสร้าง
วิธีการสร้างนะคะอย่างแรกเลยให้คุณวาง shulker ครับ เป็นประมาณ
ห้าตัวพอห้าตัวพอ
ประมาณกี่ตัวนะ
ห้าตัวห้าตัว
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ห้าตัว
สาม
ห้าตัวดู
เออห้าตัว
สองแล้ว
สาม
สาม สี่ห้า
สี่ ห้าแล้วก็ให้คุณปายาล่องหนก่อนนะครับ แล้วว่าไงต่อรู้ไหมครับ ให้คุณวางไงวะ
ไม่ใช่วางอันนี้วางไข่ shulker
กลับมา
วางไข่ shulker ก่อน
อะไร
เต็มหมดแล้ววางไข่
เออจริงวางไข่
วาง
shulker ก่อนนะคะเพราะผมก็ลืมวิธีการสร้างมันสร้างยากมากใช่ไหม
ไงต่อ
ยาก เดี๋ยวผมวางตัวนี้
นี่มันหกตัวครับ
มันสามารถคุณสามารถสร้างบ้านกี่ตัวก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยคุณวางแบบนี้ครับ วางแบบนี้วางแบบนี้ครับ
เต้ถ่ายหรือไม่ถ่ายเนี่ย
ถ่ายดิ
ถ่ายไง
ไม่บอกหรอกว่ามันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างบนเราต้องเลื่อน
นี่
ลำบาก
ยังไม่เจอสเต็ป
ส่วนอันนี้คือผมไม่รู้นะเนี่ยมันทำไง ให้คุณมาตรงนี้ คุณมาตรงนี้ของ shulker ก็เรียบร้อยพอคุณทำแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับให้คุณโยกแบบนี้ ให้คุณโยกแบบนี้มันให้คุณโยกแบบนี้นะครับ
มันไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายหรอกครับ
เอาไม่ง่าย
โอ้ยดิเตอร์ทำไม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมันไม่ง่ายเลยครับ
ทำไม นั่งหลังนี่
มันไม่ง่าย
เตอร์ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
มันไม่ง่ายนะครับขอขอบอกเลยครับท่านผู้ชม
เตอร์อย่าบัง
ขอบอกครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้ครับใครจะไปสอนต่อก็ได้นะครับ
ยัง ยังอีก
ให้เครดิตผมด้วย
ยัง จะมานั่งหลังไหม จะมาไหม
ไม่ยืนดูก็ได้
ไม่
ใครจะ
มาอยู่ข้างหลัง
ออกไม่ อยู่ตรงนั้นก็ได้ ที่นี่ใครจะไปสอนต่อก็ให้เครดิตผมด้วยนะครับมาเริ่มได้ ส่วนข้างหลังนี้คุณต้องวางข้างหลังด้วยครับ
นี่ นี่ยืนดูตรงนี้เลยได้มอง
ข้างหลังนี้ทำไมคุณคุณคุณหาไม่อย่าเพิ่งเอาออกไปนะคะเพราะคุณต้องใช้เป็นประโยชน์ในการ
ดูดิใต้ข้างหลังโคตรสบายเลย
เนี่ยข้างหลังคือไม้ เสร็จแล้วครับวิธีการทำบ้านของ
ได้กิน
shulker นี่เองอยู่
อ่ะแล้วมันจะเข้ายังไง
มันไม่ได้เข้าหรอกมัน
มันเข้าได้
เออ
เออ
มันเข้าได้ก็แค่
มันเข้าเองได้เหรอ
มันเข้าไม่ได้แค่อันนี้คือบ้านแต่มันเข้าไม่ได้มันไม่มีรู ก็เสร็จกันไปแล้วครับวิธีการทำบ้านของ shulker
เอ
อยังไงวันนี้ผมก็จะ
เอง อย่าลืมนะคะวิธีนี้
อย่ากดละวิธีนี้เอาไปทำอะไรกันเอาไปสอนเพื่อนก็ได้
ใช่ครับ อันนี้คือผมไม่ได้ลอกเลียนแบบ
แบบ ช่างเถอะค่ะช่างเถอะ
อันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เออมันผมก็ไม่รู้ว่า เอาไปสอนต่อก็ได้นะครับ ขึ้นมาเองเลยครับฮะแบบไม่ได้ดูคลิปอะไรเลย ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ค้นหาดูได้ครับ มีแค่ช่องเดียวครับ
เอาทำไมไม่สอนสร้างเลยล่ะ
สอนแล้
สอนแล้ว
ว เนี่ยอันที่สองเนี่ยอันที่หนึ่ง แล้วก็มีคุณเจมส์ก็รัก
เฮ้ยเฮ้ย จะเล่า
ไปไปไปเต้
เหมือนเจมส์
คลิปดิ
เออจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายครับ รักก้อย